คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้คนไทยอยากขายบ้านมากกว่าอยากซื้อบ้านแล้วนะครับ ข้อมูลนี้โค้ชบีได้มาจากสมาคมการขายและตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับเขาเปิดเผยออกมาเมื่อเดือนพฤษภาคมนี้เองนะครับว่าตอนนี้นะครับคนไทยนะครับอยากขายบ้านมือสองสูงถึง 60% เลยทีเดียว ในขณะที่อีก 40% นะครับเป็นความต้องการบ้านใหม่หรือว่าบ้านมือหนึ่งนั่นเอง จากสถิติที่ออกมานี้สะท้อนให้เห็นว่ากำลังซื้อของคนไทยลดลงเรื่อยๆนะครับแปลว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงขาลงได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ การที่คนไทยอยากขายบ้านมากกว่าอยากซื้อบ้านใหม่นั้นเนี่ยชี้ได้ 2 ประการนะครับ ประการแรกเลยก็คือ คนนั้นมีปัญหาทางเศรษฐกิจครับ จึงทำให้ตัวเองอยากขายบ้านของตัวเอง เพื่อเติมสภาพคล่องให้กับตัวเองนั่นเองนะครับ และประการที่2นะครับคือคนไทยนั้นเนี่ยไม่มีกำลังซื้อมากพอที่จะซื้อบ้านใหม่หรือบ้านมือหนึ่งนั่นเอง จึงจำเป็นต้องเลือกยอมซื้อบ้านมือสองในราคาที่จับต้องได้มากกว่า เห็นไหมล่ะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยอยู่ในขาลงอย่างชัดเจนนะครับและมีโอกาสที่จะเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ คุณเองเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่กำลังประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่ ใครเป็นไม่เป็นยังไงคอมเมนต์บอกโค้ชบีได้นะครับถึงเวลาเราต้องปรับตัวแล้วนะครับใครก็ตามนะครับที่ยังมีเงินเดือนประจำอยู่ คุณเกาะงานคุณเอาไว้แน่น ๆ เลยนะครับและถ้าเกิดใครอยากมีรายได้เสริมนะครับกดติดตามเพจโค้ชบีเอาไว้โค้ชบีจะออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการขายของออนไลน์คุณเพื่อเป็นรายได้เสริมให้คุณอีกหนึ่งทางนะครับกลับไปสู่คำถามในคลิปนะครับว่าคุณเองอยากขายบ้านหรืออยากซื้อบ้านมากกว่ากันในตอนนี้ครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์